อยู่ดีๆวันนี้กรุงเทพก็หนาวขึ้นมาเฉยเลยครับ ดูลูกไก่สิครับ เปิดไฟสองดวงแล้วนะครับกลางวันแล้วนะครับ ยังมีการไปนอนกองกันนะครับ จะจับบางส่วนไปอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ พ่นแอลกอฮอล์หน่อย เพราะว่ารองเท้าเนี่ยนะ ไปเดินมาหลายที่ คิดว่ามีเชื้อโรคอยู่ที่ รองเท้าแน่นอน อาบน้ำแล้วเมื่อกี้นะ จะจับไปกาฬสินธุ์ ลูกไก่ไข่ครับพวกนี้ <laughs> หนาวหนาวหนาว นอนกอดกันน่าดูเลย ไฟอินฟราเรดครับไฟอินฟราเรด เดี๋ยวจะจับใส่กล่องละ ฮ่า